คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของคิริคานะครับ เราจะพาเธอไปลุย ด่านที่ 3 ประตูแห่งโชคชะตานะครับผีเสื้อเต้นรำเข้าไปเลย ระดับความยากเพิ่มขึ้นเป็น 35 นะครับ 35 ตัวอย่างด่านอันนี้จะเป็นในบริเวณ ชายป่านะครับชายป่านะฮะเนี่ยเนื้อเรื่องก็คือการเติบโตของ สายสัมพันธ์ใหม่นะปรากฏให้เห็นนี่นะครับเงื่อนไขเอาชนะศัตรูเอาชนะทุกศัตรู เงื่อนไขความสำเร็จเดี๋ยวไปดูสิเงื่อนไขความสำเร็จ นี่ครับการต่อสู้ชนะโดย เชอรี่ ไม่พ่ายแพ้ เอาชนะ3ศัตรูภายใน2 turn อันนี้จะต้องเป็น manual แล้วครับเอาลุยเลยเธอ เอาเลยลุยเลยคิริคา เชอรี่เหรอ เชอรี่อยู่ไหน เชอรี่ต้องไม่พ่ายแพ้เชอรี่อยู่ไหนอะ ไม่มีเชอรี่เลย นะฮะ ลุยศัตรูให้หมดอ๋อ ต้องไปปกป้องเชอรี่ครับเชอรี่อยู่นี่ เชอรี่อยู่นี่ทีมของคิริคาต้องขึ้นไปปกป้องเชอรี่เอาแล้วครับ งานนี้ต้องเป็น manual แล้วนะครับ งั้น ก็ เฮ้ยมีม้าด้วยของข้าศึกมีม้านะครับ มีม้ามีม้ามีดาบ มีม้ามีดาบจะเอาหอกไปช่วยไหมอ่ะ เอาหอกไปช่วยไหมก็มีดาบเยอะอยู่นะมีดาบอยู่2มีนก ของเรามีม้า นะครับ จะเอาหอกไปช่วยอ่ะตัดสินใจลุยตามนี้แล้วกัน นะลุยตามนี้ลุยตามนี้นะแอดขอใช้ manual แล้วนะครับเพราะว่าต้องไปปกป้องเชอรี่นะครับเชอรี่ต้องไม่พ่ายแพ้ เอาละครับ อีกสิเลดินลุยเข้าไปเลยนี่ เอาละ
どんな戦術を
เลดินพลังแห่ง อะไรเอ่ย เทมพลา อันนี้เป็นม้าใช่ไหมครับ
耳を傾けてください。
เอาคิริคาลุยก่อนได้ไหมเนี่ยคิริคา ใช้พลังเพลงพิณพิฆาตหน่อยสิ
我が祈り、
นี่
届け。
อ้าวเกือบหมดเลย
どんな戦術を考え
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮเลนาซ้ำเข้าไป นี่นะครับ ซ้ำเข้าไปแล้วนะครับ เอาละ เบ็ตตี้ขึ้นไป เราต้องปกป้องเชอรี่ให้ได้นะ เพราะเชอรี่ ที่มาให้ปกป้องแสดงเป็นเชอรี่ที่พลังอ่อนๆนะพลังอ่อนๆมันไม่ใช่เชอรี่ที่เราปั้นแล้วเป็นเชอรี่พื้นฐานเริ่มต้น เอาละ น่าจะไม่ยากนะครับน่าจะไม่ยากดูสภาพการแล้วเราน่าจะลุยได้ เอาละ เลดินขึ้นไป เลดินเทมพลา ใช่ไหมเนี่ยใช่เลดินเทมพลาไหมไม่ใช่อันนี้เป็นเลดินดาบนะครับราชานะครับ ราชาเอาละใช้ skill เลย โชมิเชมพลาเอ้าเฮ้ย ใช้พลังเทมพลาเหมือนกันอุ้ย เอ้า ก็เป็นเลดินดาบไงอ่ะ เนี่ย เลดินนี่เป็นราชาเอ้ยแต่ใช้พลังเดียวกันเลยเพราะว่า ก็ผ่านลานไปไอ้นั่นมาแล้วไงผ่านการปลุกพลังมาแล้วใช้พลังเดียวกับเทมพลาเลยนะครับ เอาละ
耳を傾けてください。
ขึ้นไปเลยคิริคา
どんな戦術をお考え。ご命令
เอาดาบไปลุย
お待ちしておりますわ。
ใช้พลังไม่ถึง อันนี้ก็ไม่ถึง งั้นรอเฉยๆ
正義のために。
เอาละฮะ หอกใช่ไหม หมูไม่เจอหมูไม่กลัวปังตอครับม้าไม่กลัวหอกลุยเลยเฮเลน่า นี่เพราะว่าม้ามันแพ้หอกก็จริงแต่ว่าเมื่อม้ามีพลังสูงมากๆเนี่ยหอกก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในที่สุดเราก็ชนะ ด่าน3ของคิริคาไปได้อย่างง่ายดายเธอทำสำเร็จนะครับ นี่ครับผ่าน2เงื่อนไขนะครับผ่าน2เงื่อนไข ผ่าน2เงื่อนไขแล้วก็ได้รับรางวัลในหีบอีกได้ชิ้นส่วนความทรงจำมาอีก5นะครับอีก5เป็น10แล้วนะครับ เป็น10แล้วต่อไปเวลาที่ยังน่าจะพอมีเหลือ จะพาคุณผู้ชมไปนี่เลยครับความรู้มังกรเนี่ยคิริคาไปลุยเรื่องความรู้มังกรเลยความยากเพิ่มขึ้นเป็น40นะ วอลแมปจะอยู่ที่บริเวณ ทางข้ามระหว่างภูเขา2ยอดนะครับนี่ครับมังกร นี่มังกรที่ส่งเสียงฟู หัวใจสับสนนี่เอาชนะทุกศัตรู นะฮะ ก็แอดลุยเลย นี่ลุยเลยลุยเลย พาคิริคาลุยเลยเอาแล้วครับ คิริคาจะต้องลุยฝ่า ทางข้ามภูเขา ขอใช้แม่ทัพชุดเดิมนะครับแม่ทัพชุดเดิมอ้าวโอเคลุยเลยคิริคา ตัวนี้ก็หอกเป็น auto ไหวไหมเนี่ยลอง auto ดูสิคิริคาเอ้ย
最騎士団
เธอจัดการได้ตามใจชอบเลยปล่อย auto ให้เธอแล้ว นี่
おどきなさい。
นี่ไปเลย มาแล้วนะครับปั๊บ เรียบร้อย โอ้แม่ทัพนกมีจากบนล่างมาอีก เอาละจัดการคิริคาเลยเหรอ เฮ้ยเล่นคิริคาคนเดียวเลย หน่อยแน่ น้อยแน่ แม่ทัพรุ่นพี่จะยอมได้ยังไงโอ้ยจะมาจัดการน้องใหม่ของเรานะ บรรดาแม่ทัพรุ่นพี่ๆ ก็เข้ามาช่วยเหลือครับไม่ยอมปล่อยให้น้องใหม่ได้โดนลุม แต่เดียวดายเอาแล้วครับคิริคาใช้ skill พื้นฐานก็คือธนูนะฮะจัดการทัพนกไปได้ ยังไม่เห็นพลังเพลงพิณที่จัดๆแรงๆซะหน่อย เมื่อกี้ใช้ไปครั้งเดียวเอง นี่ฮะเฮเลนาจัดการลุยหมด เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง คิริคาจะเดินทาง ข้าม สะพานระหว่างภูเขาได้หรือไม่ นะครับ เฮเลนาจัดการอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเดียว เฮเลนาซ้ำไหม อ้าวเฮเลนาปกติเฮเลนาบางทีบาง turn เขาจะมีซ้ำได้นะครับ คล้ายๆกับเชอรี่ อ้าวมาเล่นเฮเลนาก็ผิดคนแล้วทีมแดงเล่นผิดคนแล้วในสุด คิริคาก็ ชนะเดินทางผ่านสะพานข้ามภูเขาไปได้โดยการช่วยเหลือของ แม่ทัพรุ่นพี่นะครับ ผ่านเรียบร้อย นะฮะ ก็ได้รับรางวัลไหมโอ้นั่นได้รับรางวัลอีก นี่เปิดหีบรางวัลมาอีกนะครับก็เป็นอันว่าคิริคาได้ผ่านด่านประตูแห่งโชคชะตามาแล้ว4ด่านก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับด่านสุดท้ายดอกซากุระของคิริคานะครับ ก็ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ